ไทยนั่นหมายความว่าพวกเราก็สามารถเป็นมาได้ในทุกตำแหน่ง ยังไม่ได้เป็นอย่างเดียวคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เฉียดเฉียดบิ๊กบังของเราก็เฉียดแต่ว่ายังไม่มีโอกาส คนที่เป็นผู้นำรัฐบาลสูงสุดเป็นประธานรัฐสภาคือท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทา ท่านดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ ปัจจุบันเป็นเลขาธิการอาเซียนและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเทียบเท่าก็คือ ตำแหน่งรองจากนายกรัฐมนตรี นี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องมุสลิมของเราเวลาออกไปที่ไหน เราพูดได้ว่าถ้าไม่มีคนต่างๆเหล่านี้เป็นใบเบิกทางให้กับพวกเรา เราก็คงไม่ทำอะไรได้สำเร็จเหมือนในยุคปัจจุบัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้การศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็นในแวดวงของพี่น้องมุสลิมของเราทุกคน ไม่ว่าท่านจะเรียนใดๆก็ตามแต่ถ้าท่านขาดเรียนในเรื่องของหลักการของศาสนาแล้ว สุดท้ายท่านก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าท่านเรียนศาสนาควบคู่กับภาคสามัญหรือควบคู่กับภาคมุอามาละห์ที่ท่านได้เรียนอยู่ในปัจจุบัน ท่านจะเห็นว่าพี่น้องมุสลิมของเราสามารถทำได้ ผมขอยกตัวอย่างถ้าพูดไปแล้วท่านต้องรู้จักนั่นแน่นอน คืออดีตประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านอาจารย์เกษมสุวรรณดี และลูกหลานของท่านก็เป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนี่คือคนหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจ แต่วันนี้ครับในภาคของสังคมมุสลิมนั้นเราต้องการขับเคลื่อนโดยเอาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้ามารวมกันเยอะที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ตำแหน่งอิหม่ามไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดก็คือ ถ้าตามภาษาของผมผมต้องเรียกว่าชัยกุลอิสลามเมืองไทยก็คือท่านอาจารย์ซาฟีนภากร ขออนุญาตที่พูดคำนี้ไม่ได้หมายความว่าผมนี้ ไม่เคารพพระท่านจุฬาราชมนตรีคนปัจจุบัน แต่ว่าด้วยภารกิจในการทำงานในหลายรูปแบบที่ได้มีโอกาสทำงานและเผยแพร่แนวทางวันนี้นี่เราจะเห็นว่า สังคมของพี่น้องมุสลิมเราเข้มแข็งได้เพราะกิตาบุลและสุนนะห์ของท่านอาจารย์ซาฟีนภากรเมื่อ 30-40 ปีที่ผ่านมา พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพครับเมื่อก่อนเวลาเราไปที่ไหน เราจะใส่ฮิญาบดูว่าเป็นคนที่ล้าหลังไปแล้วในสังคมของพี่น้องมุสลิม แต่วันนี้พี่น้องมุสลิมเวลาเดินไปไหนไม่ใส่ฮิญาบหลายคน ตะขิดตะขวงไม่กล้าเดินออกไปอยู่แถวหน้า สู่สังคมของประชาคมอื่นและวันนี้โอกาสของพวกเราก็มาถึงในสังคมมุสลิมของบ้านเรา พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพครับในมิติต่างๆของศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจำเป็นจะต้องขับเคลื่อนการเผยแพร่ศาสนาโดยมีท่านอาจารย์ซาฟีนภากรนั้นได้ทำร่วมกันเป็นระยะเวลาเกือบ50 ปีที่ผ่านมาแล้ว ผมได้มีโอกาสทำรายการวิทยุกับท่านอาจารย์ซาฟีนภากร ในตอนกลางคืน ตี 4:30 ถึง ตี 5ในรายการเดินบวชกับวิทยุรัฐสภา ท่านฟังครับในวันพฤหัสหน้า ท่านจะรู้ข้อมูลความเป็นมาของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในตั้งแต่ต้นๆจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และท่านก็เห็นมีความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าภาคภูมิใจ วันนี้พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราคงจะทำงานด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว คงไม่ได้ เราต้องทำงานพร้อมกันครับเศรษฐกิจสังคมการเมืองกีฬาวัฒนธรรมและศาสนา ซึ่งในภาคส่วนต่างๆของสังคมมุสลิมของเรานั้นจำเป็นจะต้องหาผู้นำที่เข้มแข็ง วันนี้ที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเรากำลังได้บุคลากรต่างๆเหล่านี้มาอยู่รวมกัน โดยไม่เลือกว่าจะเป็นพรรคไหนโดยไม่เลือกจะเป็นกลุ่มไหนและโดยไม่เลือกว่าคนนั้นจะมีตำแหน่งหน้าที่อะไร แต่หันมาอยู่จุดเดียวกันคือศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยในฐานะบทบาทผู้นำทางสังคม ท่านอาจารย์ประกรณ์บอกว่าได้มีทีวีทั้งหมด5ทีวีเป็นทีวีรวมการเฉพาะกิจอินชาอัลลอฮ์ ตอบได้ทันทีว่าสามารถทำได้ แต่การจะทำในกิจการงานใดๆให้สำเร็จนั้นมันต้องต่อสู้ในทุกแนวทางครับ เช่นวันนี้ถ้าผมทำทีวีของผมเนี่ยผมบอกว่าผมทำแบบจะเต็มผมทำได้ไหมผมทำไม่ได้เพราะผมไม่มีมวลชนจำนวนเป็นล้านๆคนแบบยาเต็มที่ช่วยเหลือสนับสนุนและสนับสนุนกิจการของยาเต็มทีวี แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าผมมีบุคลากรที่มีความสามารถอย่างชื่อของผมที่อยู่ในทีวีของผมนั้น ผมเชื่อว่าผมมีความสามารถมากกว่า ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเกทับยาเต็มทีวีเพราะว่าทิศทางการทำงานนั้นแตกต่างกัน ผมมี target ของทีวีของผมอย่างชัดเจนก็คือว่าสู้กับสุทธิชัยอยู่นะครับนะครับนะครับ แต่ของผมต้องทำงานแบบอิสลามิยะห์ดะวะบายอิสลามิยะห์แบบที่คนไม่ได้รู้ตัวในเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา วันนี้ใครจะมีทีวีกี่ช่องนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอให้เผยแพร่ได้พี่น้องได้เข้าใจวันหนึ่งถ้าพี่น้องได้เข้าใจในอันอิสลามที่ถูกต้องแล้ว ผมเชื่อว่าเหลือเกินว่าที่ผมขึ้นป้าย 2.5% คืนสู่สังคมนั้น ไม่ต้องมีการย้ำเตือนท่านอยู่แล้วท่านก็เดินมาบริจาคให้ทุกองค์กรได้เข้มแข็งและเราจะเป็นประชาชาติตัวอย่างเพราะว่าเราไม่เป็นคนที่เอาเปรียบสังคม พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพครับ